สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนัซซี่มีเรื่องเล่า เย้ ค่ะวันนี้หนูก็ตื่นเช้า เตรียมตัวไปโรงเรียน ก่อนไปโรงเรียนมา ทักทายท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ ในยามเช้าก็มาสูดบรรยากาศ แล้วก็กินข้าว หรือ มื้อเช้าคือไข่ดาวค่ะ ไข่ดาว และท่านผู้ชมกินข้าวกินมื้อเช้าคืออะไรกันเอ่ย อย่าลืมตอบใต้คอมเมนต์นะคะ ค่ะ วันนี้ก็พามาดู ต้นไม้ที่ปลูกไว้ตอนเช้า ไปดูกันเลยค่ะ ไปเลย นี่ค่ะต้นไม้ของหนู เยอะไหมคะ อาจจะรกหน่อยนะคะ นู่นตรงนู้นก็มี เราจะมาแนะนำตัวแรกก่อนเลยนะคะ ก็คือต้นนี้ อะไร พวกเกเป็นใครทำไมมาอยู่ใกล้ฉันเลยเนี่ย ดูสิค่ะแมวมาต้อนรับตอนเช้าประมาณนี้แหละ ไป หลบทาง สงสัยหิวยังไม่ได้กินข้าว โอเค นี่ค่ะ นี่คือจด คุณนายตื่นสาย ตอนนี้ยังไม่บาน ค่ะ รู้ว่าอยากออกกล้อง แต่แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ คุณนายตื่นสายนะคะ ดอกก็ยังไม่บานนะคะ เนี่ย ดอกมันก็จะหุบประมาณนี้ ถ้าดอกบานจะสวยมากเลยค่ะ เพราะมันมีหลายสี หลายสีสันนะ ไปดู สอง อันนี้หนูก็ปลูกไว้ เพราะว่ามันปลูกง่ายแล้วก็ ลืมชื่อจำชื่อไม่ได้นะคะ แต่ว่าปลูกง่ายจริงๆค่ะ บี เดี๋ยวก่อน เราต้องดู นี่คือลำต้น คล้ายๆต้นอะไรไม่รู้ อืม มันคล้ายคลึงกับต้นอะไรนะ จำไม่ได้จัง นี่ค่ะ มีต้นที่สอง แล้วต้นที่สาม เห็นไหมคะท่านผู้ชมสีจะต่างกันมากเลย กล้องอาจจะสั่นนะคะ นี่เห็นไหมสี อันนี้จะเป็นสีม่วง ม่วงเขียว อันนั้นจะเป็นเหลืองแดง เหลืองออกประมาณสีส้มแดงค่ะ นี่ก็ด้วยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ โกยเซียน โกยเซียน ไม่ โกยเซียนนะคะ ก็ประมาณนี้ ดอกมันก็จะสีแบบนี้ค่ะ สวยจริงค่ะ มันสวยมากเลยอ่ะ เจกตัวและอันนี้เป็นพุ่มเลยค่ะ พุ่มเลย ส่วนนี้คือชวนชมนะคะ ต้นชวนชม ยังมีอีกนะคะ ตรงนั้นไงคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมยังไม่มีดอกเลย โอ้บริเวณนั้นก็ด้วยค่ะเห็นไหมแต่ค่ะ ความพิเศษของต้นบอนสีเอ๋ไม่ใช่ต้นชวนชม นะคะก็คือ สามารถ อยู่บนพื้นดินโดยไม่ต้องพึ่งพาดินได้ ยังมีชีวิตอยู่นะคะต้นนี้ยังมีอยู่ ส่วนนี้ก็บอนสีค่ะ อืมบอนสี นั่นก็โกยเซียนอีกต้นหนึ่ง ส่วนนั่นทุกคนเห็นไหม มันคืออะไรกันหนู เราไปดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ ใบแมงลัก ส่วนนี่ใบมะกรูด สวยจริงๆ แล้วก็ต้นที่สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด มะเขือเทศค่ะ อันนี้เป็นต้นสามต้นนี้น้องปลูกหมดเลยนะคะ เป็นเกี่ยวกับการเรียนค่ะทางโรงเรียนเขาให้ นักเรียนอะปลูกต้นไม้อย่างละชนิด สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะก็ สำหรับคลิปนี้ก็มารายงานบรรยากาศยามเช้าแล้วพามาดูดอกไม้ ที่กำลังจะ เรียกไงดียังไม่บาน ค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย